มีหมูปิ้งเด้มาพากินเนาะ หืม พอใจแห้ง หรือสิได้อาชีพใหม่ฮึ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะมื้อนี้มีหมูปิ้งเด้มาพากินเนาะ หมูปิ้งของเฮาก็ตาฮักตาฮักเบิ่ง เสียบเองเด้ ตาฮักบ่ เนี่ยมีแต่ใหม่ตาฮักตาฮักมามากินกันเลยค่ะ ลองเบิ่งก่อนเนาะ มื้อนี้จิ้ม จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มื้อนี้ ตัดเลี่ยน หืม เข้ากันมากเลย ภูมิใจแห้ง ภูมิใจกับหมูปิ้งเจ้าของ <laughs> ตาฮักตาฮัก จิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดกับใส่นมอีกแล้ว มันแบบ มันนวลๆมันบ่เผ็ดโดดบ่อันนี้ไปทางไหนมันจะเป็นแบบ คือรสชาติมันกลมกล่อมอ่ะนัวๆ อืม ถ้าเฮ็ดขายจะได้ขายบ่ฮึห้าบาท รสชาติที่เฮ็ดนะ จะ เข้มหวาน แต่ออกแบบ หวานบ่หลาย อืม แซ่บดีเลยล่ะ อืม ขอกินกับข้าวเหนียวเบิ่ง เดี๋ยวไม่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแมงดา แมงดาตาแดง ลองจิ้มเบิ่งว่ามันจะเข้ากันบ่ แต่ซีฟู้ดน่ะเข้ากันแห้ง หืม มันก็เข้าอยู่เด้ ตาแดงแมงดา เขาท่าเขาท่า กินซื่อๆกินเปล่าๆก็แซ่บ กลมกล่อมมากเลย เฮ็ดขายซะบ่หือ <laughs> สิเฮ็ดนะ สามเกลอ สิใส่อะ สามเกลอ น้ำมันหอย นมสดน้ำตาล ซอส รสดี นมสด แล้วก็มีนมสด เฮ็ดกินเองน่ะประหยัดมากกว่าไปซื้ออีก มักตรงที่ว่า มันตะหัก เบิ่งแต่ละไม้ตะหักตะหัก ปกติเจ้าของจะเฮ็ดไม้ใหญ่ๆบ่ได้เฮ็ดไม้น้อยจั่งซี้เดะเฮ็ดกินเองอะ พอใจแฮง หรือสิได้อาชีพใหม่ฮึอาชีพขายหมูปิ้ง เอามื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ละจ้าไว้มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ